ครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับก็อยู่กับผมนะครับโกเทคนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับทุ่งนาโกเทคนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับจากการทดลองนะครับใช้น้ำส้มสายชูนะครับผสมกับเกลือนะครับโดยที่ทำยาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จนะครับโดยที่ไม่ต้องหมักไว้ทั้งคืนนะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูนะครับวันนี้นะครับว่ายาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จที่เราได้ทำไว้นั้นนะครับประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับยา ตัวตัวหญ้านะครับจะตายหรือเปล่า นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคุณผู้ชมครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับการเกษตรการ ทำ ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับก็จะได้มาถ่าย บรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับว่าหญ้าเราจะตายหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราได้ทำยาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จนะครับโดยใช้น้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับผสมกันนะครับแล้วก็ใช้ตัวน้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบนะครับตามคลิป แรกๆที่ ได้นำเสนอคุณผู้ชมไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวยาฆ่าหญ้าที่ผมได้ทำการฉีดไป นะครับในสวนผม นะครับก็ จะ ฉีดเป็นบริเวณแคบก่อนนี่นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับฝั่งนี้เขียวฝั่งนี้ เริ่มเหลืองแล้วนะครับอันนี้ผมฉีดได้ สองสาม วันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะก็ตาย นะครับได้ผลนะครับได้ผล อาจจะไม่ ไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับได้สามวันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่นะครับก็ ใบก็เริ่มตายแล้วนะครับนี่ นะ สามารถ ฉีดได้ นะครับสามารถฉีดได้กำจัด หญ้าได้วัชพืชได้นะครับทุก ทุก ประเภทนะครับยาฆ่าหญ้าไม่ว่าจะใบแคบใบใหญ่ใบหนา นะครับนี่แล้วผมก็ฉีดทดลอง อตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับสักนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็น นะครับว่ามันเริ่มเหลืองนะครับต่างกันจากตรงนี้นะครับ ซึ่งหญ้าตรงนี้เป็นกอนะครับใหญ่มากสวยมากนะครับผมก็ได้ฉีดตรงนี้ไปใบก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ ใบเริ่มเหลืองแล้ว ก็เริ่มจะตายแล้วนะครับถ้า ตัว หญ้านะครับถ้าตัวหญ้าเขานั้นดูดซึมลงรากนั้นตาย สนิทเลยนะครับ นี่นะครับเป็น ตัวยาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จ นะครับโดยที่ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับเกลือ นะครับน้ำส้มสายชูผสมกับเกลือนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีไอเดียใหม่ๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่นะครับก็ตายกัน นะครับหญ้านะครับนี่ผมก็ฉีดไปนะครับ นะเห็นไหมครับ ได้ผลนะครับได้ผลนะครับอันนี้สามวันนะครับเดี๋ยว ในอนาคตคงจะแห้งหมดนะครับเพราะ ว่าคงจะ หญ้าเขาจะดูดซึมลงรากกันนะครับอันนี้ก็แห้ง นะ นี่นะครับ อันนี้ก็ตายนะครับ นี่นะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมจะมองเห็นนะครับ สีแตกต่างกันเลยนะครับอันนี้ก็เริ่มที่จะเหลืองแล้วเริ่มที่จะตายแล้วนะครับ เหมือนกับตอนแรกที่ผมได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับการใช้ ยาฆ่าแมลงสูตรสำเร็จนะครับโดยที่ใช้น้ำส้มสายชูกับเกลือเอามาผสมกันนะครับแล้วก็ใช้ตัวเป็นน้ำยาล้างจานนะครับเป็นสารจับใบนะครับเราก็ผสมกันแล้วเราก็เอามาฉีดนะครับ ได้ผลจริงนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือเป็นตัวที่ผมฉีดไปนะครับแล้วฝั่งนี้ผมไม่ได้ฉีดนะครับก็แตกต่างกันนะครับสีแตกต่างกัน นะครับคุณผู้ชมครับ ได้ผลจริงนะครับโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำไอเดียนะครับนำไอเดียที่ดีๆนะครับมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแล้วก็ นำเสนอให้คุณผู้ชมสามารถเอาไปทำ ต่อนะครับเอาไปทำตามได้นะครับเราไม่ได้หวงห้ามนะครับเราก็มานำเสนอนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มี ไอเดีย นะครับมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ ได้มาถ่ายนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมว่า เราได้ทำยาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จโดยใช้น้ำส้มสายชูนั้นสำเร็จหรือไม่นะครับผลที่ออกมาได้นะครับผลที่ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับสำเร็จสำเร็จนะครับอา อาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีในการฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปใช้สารเคมี เดี๋ยวจะเผลอสูดดมเข้าไปมันก็จะเป็นผลไม่ดีต่อร่างกายเรานะครับ อันนี้เราก็นำ น้ำส้มสายชูกับเกลือนะครับ มาผสมกันนะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าสูตรสำเร็จนะครับ เราก็เอาของใช้ภายในบ้านเรามาดัดแปลงใช้นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เจอกันคลิปคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ